วันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระเอกหนุ่มเจมส์มานะครับผมเจมส์มาเนี่ยปกติพอถึงวันเกิดเนี่ยก็จะเห็นเขาสังสรรค์กับแฟนคลับ แต่ว่าปีนี้ติดงานถ่ายละคร
ค่ะ
เรื่องสองเสน่หา แฟนคลับเลยจัดเซอร์ไพรส์ครับ เป็นการส่ง food truck เข้ามาถึงกลางกองถ่ายเลยมีทั้งชานมไข่มุกแล้วก็เครปด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างเป็นของโปรดของหนุ่มเจมส์มาเลี้ยงเพื่อนนักแสดง แล้วก็ทีมงานทุกคนที่กองถ่ายเลยครับ งานนี้เจมส์จะปลื้มปริ่มขนาดไหนที่เห็นของโปรดมาเสิร์ฟถึงหน้าสตูดิโอขนาดนี้ไปฟังกันครับ
ค่ะ
อันนี้คือแบบ เซอร์ไพรส์มากๆ ยิ่งกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะยิ่งกว่าเค้กสามสิบก้อนที่ผ่านมาหรืออะไรก็ว่าไปอันนี้คือแบบทุกคนได้แบบ enjoy แล้วก็ได้แบ่งปันซึ่งกันและกันต้องขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับครั้งนี้ เป็นเครปครับ
ถ้าต้องสั่งเครปไส้โปรดอยู่กินไส้อะไร
คือตอนแรกอะครับผมผมมาถึงผมก็สั่งไปหลายอย่างนะครับ พี่เขาก็บอกว่า มันไม่เข้ากัน ผมก็เลย
เช่น อ่ะสั่งอะไรไปที่เขาบอกมันไม่เข้ากัน
ผม ผม ผมกินตะกี้นะครับ ผมกินนี่เลยครับหมูหยองกับฝอยทองครับ เฮ้ย it's really good. It's like the best. Ew. It's not evil, trust me. It's it's the bomb.
ฉันอยากมีอย่างนี้ทุกวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฉันแบบเป็น wildest dream อย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นฝันที่แบบ คิดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นครับต้องขอบคุณมากๆครับ
ได้ทานไหมครับ ได้ทานเครปไหมครับ
คนแรกเลยครับ พอเราอายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเหมือนเรา เข้าใจอะไรมากขึ้น หมายถึงเมื่อก่อนเด็กๆเราอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเอ๊ะเทรนด์ของโลกเป็นยังไง เศรษฐกิจเป็นยังไง หรือว่า ไลฟ์สไตล์คนเรามันเป็นยังไงพอโตขึ้นมาอย่างเงี้ยครับตอนเด็กๆ สมมติตอนอายุ ยี่สิบ เนี่ยเราฟังพี่ๆอายุ ยี่สิบเจ็ด คุยกันเรื่อง อะไรเนาะปวดหลัง
ครับ
อะไรเงี้ยตอนนี้เราเข้าใจแล้ว
ปวดแล้วเหรอ
มันคือมันก็มีแบบเริ่มพอออกเอ็กซ์ไซส์มากๆ เมื่อก่อนเราจะรู้สึกแบบโอ้สบายชิลแต่ตอนนี้พอมันถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มันก็จะเริ่มมี sign นิดนึงแล้วเรื่องของการต้องดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ครับ
โอ้ลุงเจมส์ปวดหลังแล้ว
โอ้โหยี่สิบเจ็ดปวดหลังแล้วเหรอคะ
เขาตีกอล์ฟไง ยังไงก็ happy birthday เจมส์ด้วยไม่ใช่แค่วันเกิดเจมส์นะ วันนี้วันเกิดรายการโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยเหมือนกัน
โอ
อายุครบสิบสี่
้
ปีของรายการเราส่วนเจมส์ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
โต๊ะข่าวบันเทิงก็เลยจะมีของขวัญพิเศษครับ สัปดาห์หน้าติดตามชมสัมภาษณ์สุด exclusive เลยกับเจมส์มาอัปเดตชีวิตของพระเอกหนุ่มคนนี้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าวันเกิดของเราตรงกับวันเกิดของเจมส์ใช่ไหมเราก็เลยทำของขวัญพิเศษให้กับเจมส์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ